ดูเผินๆนี่นึกว่าสวาย <laughs> พอมาดูใกล้ๆโอ้โหไม่ใช่ นี่มันฝูงปลาซักเกอร์ ครับน้าๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้นะเดี๋ยวจะมาให้ดูเทคนิคการดูฝูงปลาสวายนะครับนะ มองดูดีๆนะครับนะว่า ปลาสวายหรือปลาซักเกอร์นะครับ ผมนะให้ดูกันดีๆนะครับ เขาจะมากันเป็นกลุ่มนะครับ นู่นนะโดดเล่นน้ำอย่างนี้เป็นกลุ่มนะครับ นู่นนะครับ เห็นไหมฮะเมื่อกี้นี่สวายนะครับ นะ ไม่ทันนะครับ ผมหันแพนกล้องไม่ทันนู่นนู่นเมื่อกี้มุมนู้นก็สวายนะครับ ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ นี่นี่นี่เมื่อกี้ก็สวายนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่คือฝูงสวายนะ เห็นไหมนู่น มีใครเห็นไหมเนาะ นะ นู่น อยู่กลางคลองนะครับ ฝูงล่องมาแล้วนะครับ นี่คือฝูงเขาแล้วครับนะ นี่เมื่อกี้นี่สวายนะครับ เห็นไหมมีใครมองทันไหมครับ นู่น นี่ก็สวายนะครับ แต่ตัวไม่โตนะครับ ไซส์นะไซส์แว้นนะฮะ นี่ปลาซักเกอร์ <laughs> เป็นฟองเลยนะ ปลาซักเกอร์เห็นตัวดำๆเลยครับนะเห็นพายข้างขึ้นดำๆแล้วก็จะมีฟองปล่อยฟองนะครับ ปล่อยเม็ดฟองนะครับ สวายน้อย นู่นก็สวายน้อยนะครับเห็นไหม นี่เมื่อกี้นี่สวายครับนะ นี่อีกตัวครับผมนะ นี่คือฝูงเขาแล้วครับนะ เนี่ยมาเป็นฝูงแล้วครับผมนะ ถ้าใครตามฝูงก็พยายาม ไล่ตามไปเรื่อยๆนะครับผมนะมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยว จุดนี้นะเดี๋ยวมันก็อาจจะไปที่อื่นแล้วนะครับนะถ้ามันไม่ขึ้นโอ้โหไม่ทันแพนกล้องไม่ทันครับนะ แพนกล้องให้ไม่ทันจริงครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะต้องไปแบบไป replay ดูเมื่อกี้ไม่รู้ โอ้โห ไม่ทันดูผมแพนกล้องหันมา ให้ดูกันทันหรือเปล่านะครับ นี่ซักเกอร์ครับ โอ้โหแพนไม่ทัน ก็ประมาณนี้ครับนะ เดี๋ยวฝูงตรงนี้เดี๋ยวมันก็ย้ายนะครับ เอาละครับเหมือนจะมีอาการนะครับ เหมือนจะเข้าเล่นเหยื่อแล้วนะครับ นี่โอ้โห ไม่ทันนะครับนะ ลองดูนะครับ ไล่สายเบาๆดูนะครับ นะเพราะว่าฝูงมาเงี้ยเชื่อไหมตะกัว 70-80 กรัมตกลงไปนี่ไปหมดเลยนะ ครับ ตกต้อมลงไปนี่ไปหมดเลยนะแต่ถ้าฝูงมันยังอยู่ก็อีกสักพักหนึ่งนะมันถึงจะวนมานะครับโอ้โหแพนให้ไม่ทันครับ น้ำไม่ค่อยดีนะครับวันนี้นะครับน้ำมันออกแบบ โอ้
พับรถรับประกัน มันประกอบสัญญาถัดไป รับส่วนลดทันที
น้ำตายๆนะครับวันนี้นะ
พับรถ 2,100 บาทขึ้นไปและรับส่วนลดทันที60 บาทพับรถ700 2,099 บาทขอกันทุกการนี้ไม่กล้าผู้ตัวมันเขาจะได้
ประมาณนี้ครับนะ ซักเกอร์ ก็เยอะเหลือเกินนะครับคลองรังสิตเนาะ ดูเผินๆนี่นึกว่าสวาย <laughs> พอมาดูใกล้ๆโอ้โหไม่ใช่นี่มันฝูงปลาซักเกอร์ <laughs> โอเคครับนะประมาณนี้ครับผมนะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับนะครับผมนะ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆนะครับก็จะนำมาแบ่งปันนะนะครับผมนะ แบ่งปันกันนะครับผม ข้อมูลดีๆมีประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันครับนะครับ เดี๋ยวจะมารายงานผลนะครับผม เช้านี้ก็จัดมา3แต้มแล้วนะครับนะ ปล่อยไป1นะครับนะแล้วก็ให้นะอีกคนนะครับเขามาตกนะให้ไปอีก2ตัวนะครับ เดี๋ยวนะประมาณนี้นะครับ ลืมบอกนะครับพิกัดนะนี่เลยครับสะพานเหลืองครับฝั่งตรงข้ามศูนย์โตโยต้านะครับนะคลอง2นะครับ ใครว่างเว้นก็มาครับเรียนเชิญนะณเวลานี้นะครับ โอ้ สวายน้อยขึ้นเดือดเลย เดี๋ยวผม ไปเจอกันครับนะขอบคุณนะนะครับนะที่อุตส่าห์ดูเนาะไม่ได้มีปลาให้ดูก็ยังดูจนจะจบนะครับโอเคครับขอบคุณครับนะสวัสดีครับ